ตัวนี้ผมเฮ็ดไว้สองห้างเพราะว่าบ่ได้ให้เขาฟักเองเขามีตู้ฟักไข่ เขาก็จะเก็บทุกเสาร์นะครับต้องเก็บเร็วพร้อมได้เพราะว่าพื้นที่มันเปิดโล่งเขาต้องระวังพวกสัตว์ก็คือพวกกาพวกสัตว์มีปีกที่มันมาฉกฉวย เอาไข่นะครับของไก่เขาไปกิน นะครับ นี่คือหนึ่งคำถามนะครับหลายคนสงสัยว่าจังได้ก็บินออกจังได้ก็บินออกกับให้มันบินออกมันก็บินแล้วครับบ่มีหยังเก่งกว่าคนดอกไก่มีปีกตัดปลายปีกไปห้ามบ่ได้ทำลายเขาครับมันเป็นแค่ขน นะครับถึงอายุถึงขวบเขาเขาก็สลัดออกกับก็จะเป็นขนใหม่มาคือเก่าเนาะพี่น้องเฮาเลี้ยงไว้พอไว้บริโภคบ่ได้เน้นความสวยงามนะครับไก่ตัวหนึ่งนะครับ เฮาสามารถที่จะตัดปลายปีกเข้าไว้ได้นะครับเพราะปีกเขามันบ่สมดุลนะครับพี่น้องมันบ่สมบูรณ์ เขาก็บ่จะบินครับพี่น้องนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับตัดปลายปีกไว้ นะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ พูดนะ มันบ่ได้บุ่มบ่ได้บกบ่ได้หยังเลยครับพี่น้องเบิ่งหน้าเอิก เต็มที่เลยนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ เห็นมันบ่จ่อยได้ไก่แม่ตัวนึงก็เกือบสามโลล่ะมันสิบินอะไรพี่น้องแต่ลำพังโตมันซื่อๆนี่ มันก็ <laughs> โอ้จักสิว่าจังไดเนาะ นี่พูด นี่เบิ่งทรงมันยางเด้ครับมันยังเค็กกังกะกังกะจังซี่นะครับมันตัวใหญ่เนาะเบิ่งไก่แต่ละตัวนะครับหนึ่งคือสายพันธุ์ครับมันตัวใหญ่นะครับพี่น้อง ปลานี่ใส่ตะไคร้สิมันสิทนหมาได้บ่อ่า หมานี่เป็นอีหยังที่ มักที่จะมา มากัดไก่เนาะพี่น้องเนาะวิธีการเด้อครับสิเป็นจังซี่ พี่น้องเห็นบ่ครับท่อ พี วี ซี แบบนี้ นะครับ ไก่สิเขามากัดดะไอ้กัดไก่ <laughs> หมาสิเขามากัดไก่เฮาเนาะพี่น้อง เขาจะมีสกรูหรือบ่อีหยังนะครับขันไว้นี่แล้วก็ดึงลวดนะครับลวดเกี่ยวไว้นะครับแล้วก็ล้อมไปเลยนะครับเป็นลวดล้อมงัวนะครับล้อมลวดงัวล้อมอันนี้นะครับ หมาบ่ว่าสิเป็นสายพันธุ์ใดก็แล้วแต่ถ้าโดนนะครับแต่เขามากัดเนาะถ้านิสัยบ่ดีมากัด บ่มีตัวใดที่มาอีกรอบสองนะครับจือมันยังนะครับนี่ ไฟล้อมไปเลยนะครับยาวไปเลยนะครับปล่อยเนี่ยเป็นบางเทือนะครับ อ่านี่ครับวิธีนี่จบเลยประหยัดอีกนะครับพี่น้องครับเพราะว่างัวเฮาก็มีนะครับล้อมงัวก็ล้อมแต่แค่พ่วงมาใส่กันนะครับแล้วก็ เฮ็ดให้มันนะครับเป็น อ่าถูกที่ถูกทางนะครับพี่น้อง แล้วเฮาก็สิเฮ็ดอีหยังได้แบบง่ายๆนะครับสวนก็ได้เฮ็ดไก่ก็ได้เลี้ยงนะครับแหล่งอาหารโปรตีนก็มีกินพืชผักก็อุดมสมบูรณ์นะครับบ่มีความ อ่าเขาเอิ่นว่าการทะเลาะการอย่างนี้เนาะบางคนนะครับมักเลี้ยงไก่บางคนมักเลี้ยงไอ้มักเฮ็ดสวนนะครับบางคนบ่ได้มักทั้งเอ่อมักอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะมันบางที่ก็ เอ่อมักไผมักมันนะครับเฮาต้องมีวิธีการนะครับเพื่อจะปรับสมดุลหม่องนี้ให้มันอยู่นำกันได้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องนะครับมาทำความนะครับเข้าใจนะครับหลายคนว่าเฮ็ดคอกไก่แบบนี้จังได๋ก็บินออกนะครับมื้อนี้ผมจะมาบอกให้ฟังสำหรับพี่น้องเฮาเฮ็ดสวนนะครับเอาเหยาะแยะหรือว่าปลูกปลูกไว้กินเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นของเฮาเองบ่ได้เลี้ยงไก่ไว้ขายหรืออิหยังนะครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับที่ไก่มันบ่บินออกนะครับอ่าอยู่นี่เขาก็จะปลูกปลูกหัวปลูกสวนสินะครับพืชผักสวนครัวอยู่ใกล้นะครับก็เริ่ม กำลังทยอยปลูกแล้วก็ อ่าต้นเบี้ยต้นไม้ม่วนนี่นะครับพืชผักสวนครัวเฮานี่ มันยังเป็นหน่อยๆนะครับเฮาก็ห่มฟางห่มหยังไว้ให้เขาเจริญเติบโตนะครับถ้ามีไก่นะครับพี่น้องปัญหาโลกแตกเลยมันสิมาเคลียร์แล้วก็เฮ็ดให้มันมีตีแหลกเบิดเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการก็คือ เฮ็ดให้เป็นสะส่วนจังซี่ครับแบ่งโซนลงไปเลยแล้วก็ปล่อยพื้นที่เขาได้ย่างได้ออกกำลังกาย กว้างๆนะครับเฮ็ดให้เขาเป็นอยู่แบบธรรมชาตินะครับอาอาจจะมีตัวเก่งตัวบ่เก่งนะครับก็ไล่กันก็มีพื้นที่หลบหนีหรือบ่ก็เป็นธรรมชาตินี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ไก่นะครับเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งข้างในนะครับ ดังตะข่ายนี่ที่ผมใส่ก็อยู่ที่เมตรห้าสิบเท่านั้นนะครับบ่ได้สูงนะครับแล้วก็ตีนะครับเพื่อให้ทุกตารางนิ้วนี่ครับพี่น้องมันมีการกอดรัดกันอย่าง แน่นเหนียวเวลาไก่บินขึ้นบินลงหรือบ่ไล่กันตำกันนะครับดางมันจะ ยึดนะครับแล้วก็ส่งประสิทธิภาพได้สูงนะครับการดึงศักยภาพของดางมาใส่ได้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเฮาดึงอันเดียวแล้วก็ลากยาวเลยนะครับมันจะได้รับแค่แรงหม่องเดียวนะครับวิธีการเฮ็ดแบบนี้ เราพี่น้องเห็นอยู่นี่เอาท่อ พี วี ซี เอามาใส่เฮ็ดหยัง นะครับท่อ พี วี ซี นี่ก็ใส่เพราะว่ามันปวกหลายอยู่นี่นะครับไม้ไผ่นะครับเฮาฝังลงไปแล้วนี่ อ่าอยู่ข้างล่างบ่มีไผใดเห็นดอกครับว่า อ่าปวกกินหรือบ่กินปวกเลียหรือบ่เลียนะครับวิธีเดียวก็คือนะครับเอาไม้ไผ่นะครับมาไว้เครื่องนึงแล้วก็ฝังท่อ พี วี ซี นะครับส่วนท่อ พี วี ซี ให้ลงไปนะครับขนาดท่อ พี วี ซี นี่แล้วแต่เด้อครับพี่น้องเด้อ ของบ่าวฉลามก็ใส่รุ่นธรรมดานะครับแล้วก็ตัดแค่เมตรห้าเมตรหนึ่งเออตัดเมตรหนึ่งนะครับแล้วเอาไว้แค่ห้าสิบเซนนะครับฝังลงดินลงไปนะครับส่วนนี้จะบ่ได้สัมผัสดินนะครับสัมผัสถึงขึ้นมาแค่ซ้ำพี่น้องเห็นนี่แหละครับ อ่าหลายคนว่า คือบ่ใส่เสา ปูนเสาหยังนะครับ ความหมายคือว่าเฮาบ่ได้มีทุนหลายขนาดนั้นนะครับเฮ็ดเพราะเพราะให้เขาอยู่ได้แล้วก็เฮาก็ save ทุนเฮานำนะครับเพราะว่าเฮาเลี้ยงไปไปบริโภคเนื้อไปอ่านี่ของเฮาเองนะครับก็เน้นแบบว่าประหยัดดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะท่อเส้นหนึ่งก็แปดสิบกว่าบาทตัดได้สี่ สี่หลักนะครับพี่น้องก็ไล่เอาก็ใส่ต้นทุนบ่หลายนะครับแต่ใส่เสาปูนก็ โอ้ ก็ถือว่าสูงคือกันนะครับปะพี่น้องบ่าวฉลามจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างใน นะครับสาเหตุไก่บ่ได้บินออกนะครับมื้อนี้ก็ให้อาหารเขาแล้วนะครับ อ่ะมาเบิ่งนะครับ พื้นที่สำคัญก็คือบริเวณพื้นที่พี่น้องครับถ้าขังแคบเกินไปมันก็เหมือนบีบให้ไก่นี่มันอยากออกนะครับแต่ว่าทางเขาล้อมให้มันกว้างนี่มันจะเป็นอิสระมันอยากอยู่ข้างในนะครับพี่น้องครับ อ่ามาครับแล้วก็มีร่มไม้ร่มหยังนะครับมีแรงน้ำมีแรงมองให้อาหาร เด้อครับพี่น้องอ่ามาเบิ่ง นะครับว่าไก่เป็นหยังมันคือบ่บินนะครับ ผมจะอธิบายจังซี่เด้อครับเป็นหยังไก่มันคือบ่บินไก่นี่มีปีกมันต้องบินนะครับ เฮาเลี้ยงไว้พอไว้บริโภคบ่ได้เน้นความสวยงามนะครับไก่ตัวหนึ่งนะครับ เฮาสามารถที่จะตัดปลายปีกเข้าไว้ได้นะครับเพราะปีกเขามันบ่สมดุลนะครับพี่น้องมันบ่สมบูรณ์เขาก็บ่อยากบินครับพี่น้องนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับตัดปลายปีกไว้ นะครับเฮาบ่ได้เน้นงามเฮาบ่เน้นประกวดเฮาเลี้ยงไว้บริโภคเนื้อ ตัวนี้คือไก่บ้านแล้วก็ไว้เลี้ยงกินไข่ นะครับเฮาก็สิเฮ็ดจังซี่ล่ะครับอันดับที่สองก็คือไก่กินดีอยู่ดีอุดมสมบูรณ์ มันอ้วนมันพี่มันก็โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่สิให้เบิ่ง เบิ่งนี่ นี่ครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ พูดน่ะ มันบ่ได้บุ่มบ่ได้บกบ่ได้หยังเลยครับพี่น้องเบิ่งหน้าเอิก เต็มที่เลยนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ เดี๋ยวมันบ่จ่อยได้ไก่แม่ตัวนึงก็เกือบสามโลล่ะมันสิบินจังไดพี่น้องแต่ลำพังโตมันซื่อๆนี่ มันก็ <laughs> โอ้จักสิว่าจังไดเนาะ นี่พูน นี่เบิ่งทรงมันยางเด้ครับมันยังเค็กกังกะกังกะจังซี่นะครับมันตัวใหญ่เนาะเบิ่งไก่แต่ละตัวนะครับหนึ่งคือสายพันธุ์ครับมันตัวใหญ่นะครับพี่น้อง อ่า นี่เนาะพี่น้องเนาะ พูน ไก่ผู้ไก่น้อยอายุ ขวบหนึ่งนะครับพี่น้อง เบิ่งเนื้อเบิ่งหยังเฮาเลี้ยงไว้บริโภคนะครับบริโภคในครัวเรือนเฮาเอง นะครับถ้าบ่เลี้ยงก็เสียดายข้าวตกข้าวเหี่ยเนาะพี่น้อง ก็จำเป็นต้องเลี้ยงไว้นำนะครับเฮาก็ บ่ได้เลี้ยงหลายบ่ได้เลี้ยงเหลือก็ขายไปเนาะพี่น้องเนาะ ราคาดีๆกิโลแพงๆเฮาก็สั่งกิโลขายไป นี่ครับพี่น้องไก่บาวสลามก็ประมาณซ้ำนี่ ไก่ตอกก็เช่นเดียวกันเด้อพี่น้อง <coughs> นั่นครับพี่น้อง ไก่ตอกนี่จะเป็นสัตว์ที่มักบินนะครับพี่น้องครับ อ่าจะบินเก่ง เช็คชิ้นเดียวกันครับพี่น้องไก่ตอกนี่มันบ่ค่อยอ้วนดอกก็คือการตัดปลายปีกไว้เขาจะบ่บินครับมันจะมักแลนซะส่วนใหญ่ อ่ะพี่น้องมาพี่ครับบัดนี้ จะพาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับเรื่อยๆ อ่าตัวนี้คือเหล่านะครับหมองเขาไข่หมองเขานอนนะครับ ก็จะอยู่นี่ นะครับ ตัวนี้ผมเฮ็ดไว้สองห้างเพราะว่าบ่ได้ให้เขาฟักเองเขามีตู้ฟักไข่ เขาก็จะเก็บทุกเสาร์นะครับต้องเก็บเร็วความได้เพราะว่าพื้นที่มันเปิดโล่งเขาต้องระวังพวกสัตว์ก็คือพวกกาพวกสัตว์มีปีกที่มันมาฉกฉวย เอาไข่นะครับของไก่เขาไปกิน นะครับ นี่คือหนึ่งคำถามนะครับหลายคนสงสัยว่าจังได้ก็บินออกจังได้ก็บินออกกับให้มันบินออกมันก็บินแล้วครับบ่มีหยังเก่งกว่าคนดอกไก่มีปีกตัดปลายปีกไปห้ามบ่ได้ทำลายเขาครับมันเป็นแค่ขน นะครับถึงอายุถึงขวบเขาเขาก็สลัดออกกับก็จะเป็นขนใหม่มาคือเก่าเนาะพี่น้อง อ่าบ่ได้มีเลือดมีแต่บ่ได้หยังออกนะครับมันเป็นแค่ปีกเขาที่ต้องเขาต้องสลัดออกทุก ทุกช่วงวัยของเขาอยู่แล้วนะครับครบอายุขวบมันก็สลัดเป็นขนใหม่ นะครับเฮาก็ตัดจัก สองสาม ปีกนะครับ สองสาม ก้านนะครับแล้วแต่ อันคือจังสี่นะครับมันอ้วนก็คือบ่จบปัญหาเลยครับ แล้ววิธีการล้อมเนาะพี่น้องเนาะอ่าเห็นบ่ครับถ้าเฮาขังนี่มันสิกดดันแล้วก็เครียดนะครับอยู่นี่ก็จะมีพวกหญ้าวัชพืชนะครับ อ่าแต่ละปีหน้าฝนมาเนี่ยก็หกอื้อคืออยู่บ่จักอีหยังเป็นอีหยังนะครับ อ่านี่ครับหญ้าอ่อนๆนี่สิก็ให้สัตว์ให้หยังมากินได้ เนาะพี่น้องเบิ่งเด้อครับบางพื้นที่มันก็บ่ได้สูงพอปานใดเด้อครับพี่น้องนี่ อ่านี่ มันบ่สูง ถ้าเฮาเฮ็ดให้มันถูกนะครับนี่เลี้ยงไว้บ่ได้เน้นความสวยงามอีหยังนี่ตัดปลายปีกไว้บ่บินครับบ่บิน บานี้ใส่ตะข่ายจังซี่มันสิได้โดนปานใด อ้าวยางขี้หลายๆนะครับเฮาพอหาเงินได้ก็อยู่ได้จะสามปีกว่าแล้วครับพี่น้อง บานี้มันสิทนหมาได้บ่อ่า หมานี่เป็นอีหยังที่ มักที่จะมา มากัดไก่เนาะพี่น้องเนาะวิธีการเด้อครับสิเป็นจังซี่ พี่น้องเห็นบ่ครับท่อ พี วี ซี แบบนี้ นะครับ ไก่สิเขามากัดดะไอ้กัดไก่ <laughs> หมาสิเขามากัดไก่เฮาเนาะพี่น้อง เขาจะมีสกรูหรือบ่อีหยังนะครับขันไว้นี่แล้วก็ดึงลวดนะครับลวดเกี่ยวไว้นะครับแล้วก็ล้อมไปเลยนะครับเป็นลวดล้อมงัวนะครับล้อมลวดงัวล้อมอันนี้นะครับ หมาบ่ว่าสิเป็นสายพันธุ์ใดก็แล้วแต่ถ้าโดนนะครับถ้าเขามากัดเนาะถ้านิสัยบ่ดีมากัด บ่มีตัวใดสิมาอีกรอบสองนะครับจือมันยังนะครับนี่ ไฟล้อมไปเลยนะครับยาวไปเลยนะครับปล่อยเนี่ยเป็นบางเทื่อนะครับ อ่านี่ครับวิธีนี่จบเลยประหยัดอีกนะครับพี่น้องครับเพราะว่างัวเฮาก็มีนะครับล้อมงัวก็ล้อมก็แค่พ่วงมาใส่กันนะครับแล้วก็ เฮ็ดให้มันนะครับเป็น อ่าถูกที่ถูกทางนะครับพี่น้อง แล้วเฮาก็สิเฮ็ดอีหยังได้แบบง่ายๆนะครับสวนก็ได้เฮ็ดไก่ก็ได้เลี้ยงนะครับแหล่งอาหารโปรตีนก็มีกินพืชผักก็อุดมสมบูรณ์นะครับบ่มีความ อ่าเขาเอิ่นว่าการทะเลาะการอย่างนี้เนาะบางคนนะครับมักเลี้ยงไก่บางคนมักเลี้ยงไอ้มักเฮ็ดสวนนะครับบางคนบ่ได้มักทั้งเอ่อมักอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะมันบางที่ก็ เอ่อมักไผมักมันนะครับเฮาต้องมีวิธีการนะครับเพื่อจะปรับสมดุลหม่องนี้ให้มันอยู่นำกันได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าไก่ชนิดใดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ผมเป็นไก่ลาก เลี้ยงไว้กินนะครับเห็นบ่ พอหน้าฤดูการเฮ็ดนาครับพี่น้องครับหม่องนี้นะครับน้ำจะท่วมเบิดเลยนะครับพี่น้องเนาะมันก็จะมีพื้นที่มานี้ครับพอดีว่า หน้าฝนน่ะ มันจะบ่ค่อยมีพื้นที่ให้ไก่ไปหรอกไอออกไปย่างหม่องใด ปานใดหรอกเนาะครับเนาะ อ่าเฮาก็จะมีพื้นที่คู่กันแท้นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับถือว่าอันหญ้าหกอือคือนะครับในฤดูกาล ไก่ก็สิมากำจัดหม้อนี่แหละครับให้มัน เกิดความสมดุลนะครับบ่หกจนเกินไปนะครับมีพื้นที่หลบหลีกกัน นะครับไก่นี่มันมี การที่จะมีตัวเก่งตัวคุมหมู่อยู่แล้วนะครับเขาก็ต้องปล่อยให้ให้ไอ ให้ตัวน้อยนะครับมีทางเอาตัวรอดได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่ครับเขาก็จะมาสิแล้วครับเดี๋ยวฤดูกาลหน้าฝนผมจะถ่ายเบิ่งอีกนะครับยาง ยางบ่ได้นะครับที่ผมเฮ็ดอยู่นี่นี่ คือยาง เคยเฮ็ดมานี่สามปีครับอยู่ได้แน่นอน นะครับสามปีสิบ่ได้พอมีหาทุนหาเงินที่เฮ็ดให้มันดีกว่านี้บ่เนาะครับเนาะ ช่วงเขามาอยู่ใหม่ต้นทุนบ่หลายก็ เฮ็ดให้มัน พออยู่พอหยังไปซะก่อนเห็นบ่ครับผมต่อมาจังซี่พอฤดูการเก็บเกี่ยวเขาแล้วนะครับตาข่ายหมู่นี้สิถูกดึงขึ้นนะครับ ไก่ก็ออกไปหากิน นะครับเขาตกเขาเหียรถเกี่ยวนะครับขั้นใดเกี่ยวเหียหลายก็ เขาก็เอาไก่นะครับออกไปกินนะครับเสียดายมันถิ่มไปซื้อนะครับพอได้ดีไอ้พอฤดูกาลฝนมาเขาก็เกิดซื่อๆนะครับบ่ได้มีอิหยังเขาก็มาไถถิ่มนะครับสู่เฮาปล่อยไก่ออกไป ให้เขากินนะครับพวกแมลงพวกอิหยังสิลีอยู่น้ำฟางเขานะครับอ่าขี่ใส่ให้ใส่หน้าเป็น ฝุ่นเป็นปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้คือประตูทางเปิดออกไปนะครับช่วงนี้บ่มีหยังก็คือ อ่าปิดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ อ่า คำถามและคอมเมนต์ที่พี่น้องนะครับคอมเมนต์มาก็ดีนะครับ อาจจะได้เฮ็ดให้ เป็นแนวทางนะครับแล้วก็ ซอยพ่อแม่พี่น้องหรือบ่เฮ็ดให้มีช่องทางนะครับเพื่อจะไปปรับใส่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมีทุนก็เฮ็ดดีกว่านี้ก็ได้นะครับพี่น้อง เสามันก็มีขายสำเร็จรูปเบิดอยู่ดอกแต่เฮาเอามาปรับใส่เฮ็ดแบบนี้ เนื่องด้วยว่าเฮามาอยู่พื้นที่อำนาจเจริญนี่ มาอยู่ใหม่อีหยังที่พอหลีกเลี่ยงในการที่จะลงทุนไปก็ เฮาก็หลีกเลี่ยงออกไปเนาะที่มันใส่ทุนหลายตัวนี้ก็ ต้นทุนเบิดนะครับดางตะข่ายนี่ผมใส่อยู่แค่สามม้วนนะครับ ม้วนละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่น้องคิดเอาแล้วก็ท่อ พี วี ซี อีก มัดกลัวๆนะครับแล้วก็พวกสกรู นะครับ ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ราคา เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องนี่คือ การบริหารจัดการสำหรับคนมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแล้วก็ อ่าเฮ็ดเลี้ยงไก่ก็ได้นำนะครับเลี้ยงสัตว์นะครับ เห็นบ่ครับ ยามมื้อแลงเขาก็มีพื้นที่ นะครับได้ได้จิกดินได้อีหยังนะครับดีกว่าเขาไปขังเขาในกรงแบบนั้นนะครับ อ่านี่คือข้อดีเด้อพี่น้องเด้อเมื่อก่อนผมมาอยู่ใหม่ผมก็ซื้อกรงแบบนี้แหละครับมาขังไว้เฮาบ่ทันมีพื้นที่บ่ทันได้เฮ็ด พอเฮามีพื้นที่เฮ็ดออกมาแล้วก็ จักซี่เลยครับพี่น้องปล่อยให้เขาเป็นอิสระนะครับ เขาก็หากินดินกินหญ้ากิน แมลงแหละครับพี่น้อง แต่นี่นะครับเฮาก็สิมีการเปิดไฟหล่อแมลงนะครับอยู่ในพื้นที่นี่เพื่อเขาได้กินแมลงอีกนะครับเพื่อความอุดมสมบูรณ์เขาก็บ่อยากออกไปไสแหละครับถึงเวลาเขาก็อยู่นำหมู่นี่แหละครับพี่น้องถึงเวลาหาอาหารเขาก็ไปล่อกินอยู่ทางทางเขานั่นเนาะ อืม นี่ครับพี่น้องครับโอ้ยเบิ่งทีละ อยากกินต้มไก่ก็ได้กินอยากกิน อ่าพืชผักสวนครัวก็มีกินครับปลูกก็บ่ได้ไกลกันนะครับนี่ฝากโลกไก่ไปหั่นแต่เฮาบ่ได้เฮ็ดโลกไก่ลองคิดเบิ่งที่ครับพี่น้อง โอ้จ้างก็บ่ได้กินได้กินแต่อัน ได้กินแต่ไก่ที่เนาะพี่น้องเนาะอ่า ผักก็ต้องไปซื้อเขาอีกบาดนี้ นะครับเฮาก็ใส่วิธีการที่ ให้มันปรับให้มันจูนให้มันอยู่นำกันได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่แหละครับเป็นคำถามที่ว่าไก่จะได้กระบินออกผมก็ตอบให้แล้วเด้อครับเด้อหนึ่งการเลี้ยงไก่ให้อุดมสมบูรณ์ให้เขาโตอ้วนโตใหญ่นะครับ สองก็คือไก่ทุกตัวมีปีกต้องตัดปลายปีกเขาไว้นะครับเขาบ่เจ็บเขาบ่หยังดอก มันเป็นการที่เขา บ่ได้ไปทำลายเขา แบบถึงเลือดถึงเนื้อนะพี่น้องแค่ปีกนะครับถึงฤดูกาลถึงขวบเขาเขาก็ อ่าทายขนใหม่อยู่แล้วเนาะถ้าเอิ้นภาษาอีสานบ้านเฮานะครับเฮาบ่ได้เลี้ยงสวยงามจำไว้แล้วอยู่นี่บ่ได้เลี้ยงสวยงามนะครับบ่อยเพื่อบริโภคเนื้อนะครับสำหรับฟาร์มที่เขาเลี้ยงไก่ใหญ่ๆอีหลีทะยานตีนะครับถ้าเลี้ยงฟาร์มใหญ่อีหลีเขาจะเขาจะเลี้ยงในโรงเรือนดอกครับพี่น้องเขาบ่ได้เลี้ยงปล่อยแบบนี้นะครับ เลี้ยงปล่อยแบบนี้นะครับเท่าที่ผมเคยเห็นมามีแต่จมให้กันล่ะครับพี่น้องไปเคลียร์หัวเคลียร์สวนนะครับ ศูนย์ด่ากันถิ่มซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าวิธีนี้ก็ สามารถที่จะ ลดการ ด่ากันหรืออารมณ์บ่ดีได้เนาะพี่น้องเลี้ยงไก่แล้วให้สวนก็ได้เฮ็ดครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าผู้ใดสงสัยหยังเดี๋ยวบ่าวสลามจะมาตอบให้นะครับเพราะว่าตัวนี้บ่ได้พึ่งมาเฮ็ดได้ครับพี่น้องเฮ็ดใส่มาแล้ว อ่ามาอยู่พื้นที่ใหม่ก็เฮ็ดแบบเก่าเพราะว่ามันได้ผลเลยมาเฮ็ดอีก นะครับพี่น้อง ก็แค่นั้นเองนะครับผู้ใดสงสัยหยังก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เด้อครับเด้อ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผม บ่าวสลามก็ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามครับผมพบกันคลิปหน้านะครับเด้อสวัสดีครับ